อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่นากาชินะฮะ <coughs> โรงงานเครื่องเสียงนากาชินะฮะ โอ้โห นี่ขายดิบขายดีมากเลยนะฮะ ช่วงปีใหม่นะฮะ ขายกันแบบ โอ้โห ระเบิดระเบ้อเลยนะ ทั้งโกดังเลยนะ ส่งกันไม่ทันเลยนะฮะ แพ็คของส่งต่างจังหวัดนะฮะ มีรถไปส่งเรียบร้อยนะฮะ อันนี้มาแต่เช้านะฮะ เปิด เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงเลยนะฮะ ทั้งวันเลยนะฮะ เอ่อ เสาร์อาทิตย์ก็มี มีเปิดนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ ช่วงเทศกาล
ฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็คหนึ่งสองสามสี่
เริ่มโตเป็นสาว ใครใคร จะลิ้มลอง
อย่างเงี้ยมอกต้องพิมพ์ไว้ที่กล่อง
ฮะ
ที่เครื่อง
ฮะ
ทุกตัวต้องไปขอมอก
เอ่อ หลังปีใหม่ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่เนี่ยนะฮะ ก็คือว่า สามารถมาดูได้เลยนะฮะ โอ้ชุดเครื่องเสียงใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ สี่คูณสี่ สองคูณสอง นี่นะฮะ เริ่มเลยนะฮะ สิบห้า สิบแปด นิ้ว เต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โหนี่เป็นหัวจรวดด้วยนะฮะ นี่ นี่นะ โครงหล่อโครงปั๊มมีหมดเลยนะฮะ นี่นะ ลูกค้าก็มาดูกันแต่เช้าเลยนะฮะ มาดูแต่เช้าเลยนะฮะ มีทั้ง โอ บี Order หก บี วี มีหมดนะฮะ ซับ นี่ Order หก นะฮะ เฮียต้อยก็มาแล้วนะฮะ มาแต่เช้าเลยนะฮะ ใครมาเนี่ยมาเจอเฮียต้อยได้เลยนะฮะ อยู่ทุกวันเลยนะฮะ เสาร์อาทิตย์ มีชุดคาราโอเกะด้วยนะฮะ ตรงนี้ ชุดคาราโอเกะก็โอ้โห ขาย ขายไปหลายชุดเลยนะฮะ หลายสิบ ไม่ใช่สิบเป็นร้อยชุดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ชุดมีให้เลือกนะฮะ ชุดคาราโอเกะก็มีให้เลือกสองชุดเนาะ ชุดนี้มีมิกด้วยนะ นี่นะ เนี่ยทั้งชุดอย่างนี้นะ สามหมื่นกว่าบาทนะฮะ ชุดใหญ่ชุดเล็กมีหมดเลยนะฮะเนี่ย นะฮะ พร้อมร้องคาราโอเกะมีไมค์พร้อมเลยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นชุดลองนะฮะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลูกค้ามาดูได้เลยนะฮะ มี มีให้เลือก ลองได้เลยนะฮะ มีทั้ง power นะฮะ คอร์ส ปีคอร์ส มีหมดเลยนะฮะ
อืม อืม
เนี่ย นี่เป็นออเดอร์หกนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ
ยังมีไม่มา ยังมีอยู่ป่ะ เตรียมไว้อะ
สายก็มีนะฮะ ครบชุดเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ลูกค้ามาอีกนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห นี่อย่างแขวนก็มีนะฮะ นะ on stage เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาอีกนะ ช่วง ช่วงสายๆบ่ายๆเดี๋ยวลูกค้ามาเต็มเลยนะฮะ นี่นะ สาย สายครบชุดเลยนะฮะ มีเตรียมแล้วนะฮะ เตรียม เตรียมอุปกรณ์ว่าจะลองให้ลูกค้านะฮะ รับรองกระหึ่มเลยนะ ตึมตึมตึม
เดี๋ยวตามลำโพงเลย
นะฮะ นี่เป็นลำโพงนากาชินะฮะ มีชุดใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยนะ ดอกสิบแปดเลยนะฮะ โครงหล่อโครงปั๊ม มีครบเลย นี่ นี่นะฮะ ตัวลำโพง นี่นะฮะ โอ้โห นี่ ลำโพงของนากาชิเลยนะ อันนี้สิบแปด นี่สิบห้านะ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยนะ แหลกคู่มีครบเลยนะฮะ นี่เป็นแหลกใหญ่นะฮะ นี่นะเฮียต้อยนะฮะ วันนี้นัดลูกค้าอีกไหมฮะเนี่ย มีลูกค้านัดมาใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวลูกค้าก็เข้ามา สายๆสองทุ่ม
อ๋อ นี่นะฮะ ช่วงปีใหม่นี่ขายกันแบบไม่พักเลยนะฮะ ก็คือไม่มีหยุดเลยนะ
ช่วงปีใหม่ตีหนึ่งเลยล่ะ
นะ
เลิกงานตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเลย โอ้โห
เป็นเดือนเลย
นะฮะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะสงกรานต์อีกแล้ว
ยาวเลยตอนนี้ยาวถึงสงกรานต์
<laughs> นะฮะ ยาวถึงสงกรานต์เลย คราวที่แล้วประกอบตู้แหลกนี่เกลี้ยงเลยนะฮะ ตู้แหลกนี้ลูกค้าแทบจะ หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
นี่
ครับขอบคุณมากเดี๋ยวเขาไปปรึกษา
นี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ได้คุยกับเฮียต้อยนะฮะ โอ้โห นี่ดู mix นะเนี่ย mix ชุดใหญ่เลยนะ อันนี้ นี่นะ mix ชุดเบลเลอร์เลยนะสำหรับ เอาไปจัดงานได้เลยนะฮะ ออกคอนเสิร์ตได้เลย เนี่ย ชุดใหญ่ของที่นี่เลยนะ ของนากาชิเลยนะ ชุด ชุดใหญ่ๆอย่างนี้ นี่นะฮะ สองสี่หก แปด สิบ สิบ channel เลยนะ สิบสอง channel เลยนะฮะ ใหญ่ๆ สบายๆนะฮะ อันนี้เป็น นะฮะ ไม่ใช่ power mix นะฮะ ใช่ power ตัวใหญ่ๆ นี่นะฮะ เป็นไมค์นะ ไมค์ลอย อันนี้เป็นไฟนะฮะ ไฟ อันนี้เนี่ยชุด rack นะ อันนี้ชุด rack นี่นะ ชุด rack ที่บอกว่า ขายกันแบบโอ้โหนี่ทั้งชุดเลยนะฮะประกอบ rack ให้เรียบร้อย นะฮะ มี sub นะฮะ มี sub แล้วก็มี ขับนะฮะขับขับ sub กับขับกลางแหลมนะฮะเนี่ย นี่นะอันนี้คือ เตรียมแล้วนะเตรียมเดี๋ยวลูกค้ามารับแล้วนะฮะมาเพียบเลย ข้างในนี่นี่นี่นะฮะ เป็นโกดังประกอบลำโพงนะฮะตรงนี้ โหประกอบกัน ต่อกันเพียบเลยนะเนี่ย นี่นะฮะ โอ้ทำไม่หยุดเลยนะฮะบอกว่าตีหนึ่งเลยนะช่วงปีใหม่นี้จะมาอีกแล้วนะฮะตอนนี้หลังปีใหม่ก็เป็นสงกรานต์อีกแล้วนะฮะสต็อกของไว้เต็มโกดังเลยนะฮะเนี่ย จะเห็นว่าเยอะมากนะฮะที่นี่ครบวงจรจริงๆนะฮะ นี่นะอันนี้ก็เป็นจุดที่แพ็คของส่งลูกค้านะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะมีลูกค้าส่งของแล้วก็ <coughs> คือมามาลองเสียงก่อนนะฮะข้างหน้าเป็นที่ลองเสียงนะฮะ โอ้เดี๋ยวจะพามาดูเขาทำอะไรเนี่ยนะ พามาชมนะฮะพามาชมโรงงานนะฮะนี่ ตรงนี้เขาทำแล้วเขาก็จะมา test retest ตรงนี้นะฮะตรงนี้ retest นี่นะ sub retest ปุ๊บ ในโซนนี้นะฮะ โซนนี้เขาจะมีตรงนี้จะมีพ่นสีนะฮะโซนพ่นสีจะมีทั้งสีสีระเบิดสีกันน้ำมีครบเลยนะฮะ มีโซนตัดไม้ด้วย ตรงนี้นะฮะโซนพ่นสีเดี๋ยวเขาจะมาพ่นสีละช่วงสายๆนะฮะนี้มาแต่เช้าเลยแต่ก่อนตอนนั้นเห็นเขาพ่นสีเนี่ยที่เห็นลำโพงตั้งๆเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยนะพ่นสี เนาะ พาชมโรงงานเลยนะฮะแล้วก็มีโซนตัดไม้จะอยู่ทางนี้นะฮะ เป็นโซนที่เขาตัดไม้อันนี้ล็อกไว้ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปดู ตัดไม้ลำโพงเลยนะ ว้าว นี่นะฮะลำโพงที่พ่นสีเสร็จแล้ว ดูเขาประกอบลำโพงกันดีกว่านะฮะ